เกือบแล้วเกือบแล้วโคนใหม่จบไปอ๋อก็น้ำฟ้าใช่เมตติ้งค oh, ่อนข้างดีดีเลยดีเลยละครจบแล้วก็ไม่ไไม่ไ so ด้เจอ cho ai